สำหรับโปรโมชั่นของทางร้านเราตอนนี้นะฮะขับฟรี 6 เดือนนะครับ เป็น Black Edition นะครับ ชุดแต่งคันนี้รอบคันนะครับทำสติ๊กเกอร์ล้อแม็กนะฮะก็เป็นลายใหม่นะฮะขอบ 18 นะครับ มีกล้องมองหลัง 360 องศา เกียร์คันนี้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 7 สปีด สวัสดีครับ อยู่กับปั๊บชัยเชื้อนะครับ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ที่เดิมของเราแล้วนะครับแล้ววันนี้นะฮะ ปั๊บก็อยู่กับเจ้ารถ Nissan Navara นะครับคันนี้นะเป็นปี 2019 ที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้ๆสำหรับโปรโมชั่นของทางร้านเราตอนนี้นะฮะขับฟรี 6 เดือนนะครับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับมีมาให้ลูกค้าอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีก็จะได้เรทพิเศษไปเลยราคานี้เริ่มต้นอยู่ 4 ปีอยู่ 2.79 แล้วมีกิฟต์ไปซื้อรถถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูได้ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจริงจากลูกค้านะครับ ที่เราไปซื้อรถมาสดๆร้อนๆนะครับ ว่าลูกค้านะครับจะพูดยังไงแล้วก็เลขไมล์จริงไหมไปดูเลยเลยครับ ไปเลย
วันนี้นะครับเต็นท์รถเก่งพระราม 9นะครับ ก็มาซื้อรถนี่นะครับ กับพี่ชานนท์นะฮะถึงบ้านเลยนะครับ แถวรังสิตเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ชานนท์ที่ทางเก่งพระราม 9เนี่ย มาซื้อรถกับพี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่าเป็นรถที่ใช้เอง
ใจหาย
คนเดียว เนาะแล้วก็มีทุกอย่างครบเลย
นี่นะคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่านะครับไมล์ประมาณเท่าไหร่นะพี่ชานนท์
47,000
ไม่พูดจากลูกค้าเองนะครับ 47,000 นะฮะไมล์คันนี้ 47,000 รถปี 19 นะครับ ตัวท็อปเลยนะคันนี้ เดี๋ยวจะลารถคันนี้ยังไงดีพี่ถนนบอกลายังไงดี
ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน
ยังไงครับ
บอกลากันอย่างนี้เดี๋ยวน้องเชอรี่ไปหาเจ้าของคนใหม่ต่อแล้วกันนะ
นี่ก็เป็นคลิปนะฮะสั้นๆนะครับจากลูกค้านะครับที่ปั๊บได้ถ่ายทำตอนที่ปั๊บไปซื้อรถนะครับ ก็เนี่ยแหละครับคือข้อมูลจริงๆที่เราจะขายให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถเรานะครับเลขไมล์แท้ รถไหนเป็นรถบ้านเราบอกจริง ๆ ความจริงนะครับ ไม่มีหมกเม็ดเราขายด้วยความซื่อสัตย์นะครับ กับความจริงเท่านั้นที่เก่งพระราม 9นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยว่าสภาพคันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับตามปั๊บไปเลยนะครับลองมาดูด้านหน้าของคันนี้ดีกว่าว่ามันจะโดดเด่นยังไงบ้างนะฮะคันนี้แน่นอนนะครับเป็นสีแดงให้ความเด่นดูกระจังหน้าเขานะครับตัดกับสีแดงได้ดีนะครับและเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็ติดเหมือนแบบกันขอบกันรอยนะฮะเกือบรอบคันเลยขอบประตูขอบอะไรต่างๆเนี้ยเพื่อเป็นกันรอยนะแล้วก็ได้ขายมาอย่างนี้เลยที่ปั๊บบอกไปนะครับเป็น Black Edition นะครับชุดแต่งคันนี้ก็รอบคันนะครับทั้งสติ๊กเกอร์ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ daylight เป็น LED นะฮะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ากันชนด้านหน้าสีดำดูสวยงามนะครับและคันนี้นะครับซุ้มล้อนะครับก็มีกาบนี้ทำให้ดูรถมีความดุดันมากขึ้นนะล้อแม็กนะฮะก็เป็นลายใหม่นะ255/60 ขอบ 18 นะครับเดี๋ยวลองไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่า สภาพคันนี้จะเป็นยังไง สภาพในห้องเครื่องนี้เก็บงานดูนะครับค่อนข้างคือเหมือนใหม่มาก เจ้าของเก่าที่ว่าบอกไปนะครับเขาดูแลดีมาก คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับดีเซลนะครับมีเทอร์โบแน่นอนอยู่แล้วสำหรับรถกระบะรถใหม่ๆนะฮะขับสนุกขับมันนะหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าคือเดิมฝากระโปรงเดิมด้านหน้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนเดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันบ้างกับด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยเหมือนด้านหน้าไหมนะลองไล่ไปดูทีละจุดเลยเดี๋ยวตามปั๊บมาเลยดีกว่าครับเรามาลองดูด้านข้างของคันนี้ดีกว่านะครับว่าดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาเป็นยังไงนะครับที่มาบอกไปนะครับคันนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับ Black Edition สติ๊กเกอร์ของเขานะครับเอกลักษณ์ของเขาคันนี้นะฮะมีมาให้ 2.5 VGS Turbo นะครับกระจกมองข้างมีกล้องมาให้คันนี้เป็นกล้อง 360 องศาด้วยนะครับยางแน่นอนครับขอบ 18 ที่มาบอกไปอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะมีที่เหยียบแน่นอนนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลรถดีมากนะครับเขาจะติดเนี่ยกันรอยเวลาเราเปิดประตูไปกระแทกเนี่ยเขาจะติดรอบคันเลยตัดด้วยสีแดงดำเนี่ยดูสวยงามมากดูแบบลงตัวแล้วกันนะฮะเป็นกุญแจ keyless เปิดปิดได้จากปุ่มตรงนี้เหมือนกันนะฮะก็บอกไปเป็น Black Edition สติ๊กเกอร์ของเขาเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับดุดันมากสำหรับรถกระบะ แบบนี้นะครับลูกค้าถ้าชอบ รอไม่ได้นะครับสำหรับราคาคันนี้ต้องติดตามดูเลยเดี๋ยวเราลองดึงเม็ดอาร์คมาให้ดูก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะเดิมๆแบบไหนนะครับคันนี้โอ้โหดึงยากแสดงว่าไม่เคยแกะมาแน่นอนนะฮะเม็ดอาร์คครับเรียงตัวสวยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับทั้ง4ฝั่งนะครับเราจะแกะให้ดูนะครับเดิมๆแบบโรงงานนะครับเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าเฮ้ยด้านหลังจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูด้านหลังกันครับ เรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะคันนี้แน่นอนนะครับที่ปั๊บบอกไปนะครับกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วที่สำคัญ360 องศาเลยนะครับเซ็นเซอร์มีให้ด้วยกันนะฮะทั้ง 4 จุดนะครับดีมากๆเลยเวลาเราถอยหลังมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์ EL ก็เป็นรุ่นย่อยของ Navara คันนี้นะครับ Navara ติดตรงนี้นะครับเป็น Black Edition นะครับไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นให้ด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะไฟถอยไฟอะไรเนี้ยเป็นหลอดส้มนะครับและข้างบนนะครับก็จะมีไฟเบรกด้วย3มาให้ด้วยนะครับอ่ะลองมาดูนะครับตรงนี้นะครับก็ด้านท้ายของคันนี้นะครับไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมานะครับคันนี้นะครับก็มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับอยู่ข้างล่างนะครับครบเลยนะครับเอาละครับดูข้างหลังเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าภายในจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างไปดูเลยดีกว่าครับ ปั๊บอยู่ในภายในของ Navara แล้วนะครับ เดี๋ยวปั๊บจะลองมาไล่ดูนะครับออปชั่นต่างๆนะสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ ดีไซน์ของเขานะครับให้อารมณ์เหมือนขับรถเก๋งเลย ให้อารมณ์เหมือนขับรถซีดานทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่า มันจะได้มาด้วยความขับสนุกลุยได้ทั้งนั่ง 4 ประตูนะครับ ขนของได้ผ่อนสบายกระเป๋าได้เรทพิเศษอีกเป็นเบาะผ้าสลับ หนังนะฮะนี่สีส้มตัดได้สีส้มนะแน่นอนนะครับสปอร์ตดุดันมากขึ้นพลาสติกนะครับหุ้มเบาะนะครับของคนนั่งนะยังมีให้นะครับทั้ง 3 ฝั่งแสดงว่าใช้งานน้อยนะครับไม่ได้แกะเลยเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็เป็นสามีภรรยานะครับใช้งานก็ไม่ได้เยอะมากมายนะรถ 2 ปีวิ่งประมาณ 47,000 นะฮะก็เฉลี่ยปีละ 20,000 นิดๆนะก็ถือว่ากลางๆนะฮะไม่ได้เยอะมากนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะทั้ง 2 ฝั่งนะครับฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอนะครับฝั่งขวาจะมี cruise control มาให้ด้วยนะครับการควบคุมความเร็วอัตโนมัติมีมาให้ในรุ่นนี้นะฮะไมล์คันนี้นะฮะปั๊บจะชูเลยว่าไมล์คันนี้ 47,000 เท่านั้นนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับเป็นไมล์แท้นะครับออกจากปากลูกค้าโดยตรงเลยครับแล้วที่เราดูคลิปมาตะกี้นะครับที่เปิดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับกระจกนะฮะพับไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าได้จากตรงนี้นะครับกระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับ reset trip A trip B ได้จากตรงนี้นะฮะแอร์แบ็กแน่นอนนะครับคู่หน้ามีมาให้ครับในรุ่นนี้นะฮะตรงคอนโซลด้านหน้านะฮะ ตรงนี้เป็นที่วางสำหรับวางของต่างๆนะวางพระวางอะไรได้นะจากตรงนี้และมี power outlet นะฮะสามารถเชื่อมต่อกับกล้องได้สำหรับหน้าจอนะฮะทัชสกรีนด้วยนะครับไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่เชื่อมต่อมือถือได้เชื่อมต่อบลูทูธตั้งค่าต่างๆนะครับได้จากตรงหน้าจอนี้เลยนะครับคันนี้มีกล้องมองหลัง360องศาเวลาปั๊บลองเข้าถอยหลังกล้องรอบคันมีมาให้ในคันนี้นะครับลองไล่ถัดมานะครับจากจอนะครับก็จะเป็นที่เปิดแอร์จากตรงนี้นะครับควบคุมอุณหภูมินะครับอยู่ฝั่งนี้ power outlet USB อยู่ตรงนี้นะครับใช้งานได้หมดนะครับทุกอย่างนะครับเกียร์นี้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ7 speed ตรงนี้ที่วางแก้วถัดมาข้างบนนะฮะกระจกนะครับตัดแสงด้วยนะฮะเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะฮะอันนี้นะและอันนี้ที่ผมจะแนะนำต่อไป สมุดคู่มือรับประกันนะครับของที่เจ้าของเก่าเข้ามานะครับเช็คระยะตลอดนะครับเวลาลูกค้ามาดูรถ ขอพับดูได้เลยนะครับ คู่มือทุกอย่างนะครับอยู่ครบทุกอย่างนะครับสภาพแทบไม่มีที่ติเลยนะครับต่างๆนะพวงมาลัยเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยเกือบ 100% เลยนะครับปั๊บลองไปนั่งดูด้านหลังให้ดูนะครับว่ามันจะ นั่งสบายไหมนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วครับรถกระบะนะครับมันคงให้นั่งสบายแบบรถเก๋งไม่ได้แต่ว่า ความกว้างปั๊บบอกเลยนะครับ ไม่แพ้กันไปดูด้านหลังกันครับ ปั๊บลองมานั่งข้างหลังให้ดูก่อนนะครับว่าเวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกยังไงแน่นอนนะครับรถกระบะเราเวลาเรานั่งทางไกลหรือว่านั่งใกล้ๆรู้สึกความรู้สึกแบบว่ามันจะโยนนิดๆมันมีมาให้อยู่แล้วในรถทุกรุ่นของกระบะนะครับแต่ว่าคันนี้นะต้องบอกเลยนะครับเวลาเรานั่งเนี่ย legroom กับ headroom เนี่ยปั๊บว่าเหลือๆเลยนะครับเนี่ยที่เราปรับตะเกียบปั๊บก็ปรับเผื่อไว้นะเวลารีวิวนะแต่ว่าถ้าเราขับจริง legroom ต้องเหลือมากกว่านี้แน่นอนนะครับก็ถือว่านั่งทางไกลก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายหน่อยนะฮะแต่เวลานั่งใกล้ๆไป ยกของขนของไม่อึดอัดนะครับนั่งสบายสำหรับรถยนต์ Navara คันนี้นะฮะแล้วก็เบาะของเขาแน่นอนเป็นเบาะหนังตัดสลับผ้าตรงนี้มีให้วางแก้วน้ำให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับวางแก้วน้ำได้2แก้วมีช่องแอร์2ช่องแล้วตรงนี้ดีนะครับมีที่เก็บเอกสารหรือว่าสิ่งของนะครับที่จำเป็นดีครับที่มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรียกได้ว่ารถกระบะพวกนี้นะครับเป็นน้องๆรถเก๋งเลยนะครับทั้งความอเนกประสงค์นะครับการบรรทุกการสมรรถนะของรถยนต์คันนี้นะครับปั๊บว่านะครับถ้าลูกค้าได้ยินราคาคันนี้นะครับ ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ไมล์น้อยสีแดงเขาเรียกว่านำโชคด้วยนะคันนี้และตัดสลับดำนะภายในดำทรงสปอร์ตมีสีส้มตัดสลับโอ้โหดูลงตัวลองไปฟังราคาดีกว่าว่าคันนี้เท่าไหร่แล้วก็โปรโมชั่นของเราที่จัดให้สู้โควิดกันจะเป็นยังไงบ้างไปฟังราคากันเลยครับสำหรับราคาของเจ้า Navara คันนี้นะครับ เราขายอยู่เพียง 619,000 บาทนะครับสำหรับราคาคันนี้นะฮะผ่อนสูงสุดนะครับ ต่อเดือนนะครับ 10,000 กับหลักร้อยเท่านั้นนะลูกค้าประวัติดีออกเงิน0 บาทมาแต่ตัวนะครับพร้อมประวัติที่ดีนะครับจะได้รถยนต์คันนี้ไปครองเลยโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับแน่นอนนะครับโปรโมชั่นนะที่ปั๊บบอกไปนะครับขับฟรี 6 เดือนนะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับแล้วที่สำคัญคันนี้รับประกันให้ 1 ปีเต็มซ่อมศูนย์ Honda ทั่วประเทศเลยนะครับและยังไม่พอช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงบริการนี้นะครับลูกค้าแบตหมดน้ำมันหมดจะมีทีมงานช่วยเหลือลูกค้านะครับทั่วประเทศเลยนะครับบริการอย่างนี้เราให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าว่าจะเป็นรถคันอะไรที่จะพามารีวิวก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้ในเก่งพระราม 9 นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในนี้ได้เลยเป็นกำลังใจให้ปั๊บด้วยนะครับวันนี้ปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับปั๊บชัยเชื้อบายเก่งพระราม 9 นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ